อยู่นั่นแหละ
สีโบสีโบ
เจ้า
สีโบ เดี๋ยวจัดอาหารเช้าใส่ตะกร้าให้ฉันด้วยนะเดี๋ยวฉันจะไปกินที่คอกม้าน่ะ
เจ้า
แล้วคุณอานนท์เรียนให้คุณหญิงทราบหรือยังครับว่าจะไม่ทานอาหารเช้าบนตึกครับ
คุณพี่ทราบแล้วว่าวันนี้ฉันจะไปเรียนขี่ม้ากับครูโยธิน
โอ้
สีโบเดี๋ยวจัดอาหารเช้าเผื่อครูโยธินให้ฉันด้วยนะ
ได้เจ้า งั้นสีโบแยกแซนด์วิชกันแล้วกันนะเจ้า จะได้รับประทานง่ายๆ
โอ้ยไม่เอาอ่ะฉันขี้เกียจรอแล้ว ฉันทำเองนะ
อ่ะ
หนานมี
ครับ
เดี๋ยวลินกาแฟใส่กระติกให้ฉันด้วยนะฉันว่าครูโยธินน่าจะชอบดื่มกาแฟน่ะ
อ๋อครับ
พี่เจ้า คุณอานนท์เดี๋ยวเจ้า
โอ้
มานี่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 
ครับเดี๋ยวปิดฝาโอ้โห
ไปแล้วนะครับ
ครับครับครับ โอ้โห เอา
อ๋อ ดูคุณอานนท์เปิ้นสิ ดีใจอย่างก็ได้ไปออกฮบ
อร่อยนะครับคุณครูโยธิน อร่อยอย่างที่ผมว่าใช่ไหมล่ะครับ
อร่อยจริงๆด้วยครับ
ตับบดคุณพี่อลิสาอร่อยที่สุดในโลกเลยใช่ไหมครับ
ตับบดนี้ คุณพี่คุณทำเองเหรอครับ
ใช่ครับเนี่ยเป็นตับบดสูตรพิเศษของคุณพี่อลิสา คุณพี่อลิสาไม่ยอมบอกสูตรใครง่ายๆนะครับ แต่ผมรู้เคล็ดลับของคุณพี่อลิสา ผมบอกคุณโยธินไหมครับ
ผมอิ่มแล้วครับผม ขอตัวไปทำงานต่อนะครับ นายคำภู
รอผมด้วยครับคุณครูโยธินรอผมด้วยครับ
อะไรวะ ใช่ครับ
อ้าว แล้วอาหารของอานนท์ล่ะจ๊ะหนานมี
พอคุณอานนท์ไปเรียนขี่ม้าตั้งแต่เช้าแล้วล่ะครับ เอาอาหารเช้าไป เห็นบอกว่าเอาอาหารไปเผื่อครูโยธินด้วยครับ
รู้สึกว่าอานนท์จะเห่อครูคนใหม่ของเขาเสียเหลือเกินนะคะพี่ชาย นี่พี่ชายไม่ห่วงอะไรบ้างเลยเหรอคะ พี่ชายปล่อยให้อานนท์ไปเป็นศิษย์ของศัตรูถ้าเขาเกิดเสี่ยมสอนอะไรไม่ดีขึ้นมาล่ะคะ
คนอย่างนายโยธินคงจะไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอก
พี่ชายมองนายโยธินดีเกินไปแล้วนะคะ
คนหยิ่งทะนงตัวอย่างนายโยธิน ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้หรอก นอกจากก้มหน้าก้มตาทำตามคำสั่งของเราเท่านั้นแหละ
แต่ยังไงน้องก็ไม่อยากให้อานนท์อยู่ใกล้ในนั่นอยู่ดี เดี๋ยวก็ได้ติดนิสัยเลวๆจากในนั่นมา
น้องหญิง พี่เชื่อว่าอานนท์เนี่ยเขามีเลือดดีอยู่ในตัว คงจะไม่เอียงเอ็นไปทางเลวๆอย่างที่น้องหญิงว่าหรอกจ้ะ
คุณครูโยธินเนี่ยเก่งจริงๆเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเจ้าฟ้าลั่นประยศจะตายไป ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ง่าย แต่เนี่ยมันยอมให้คุณโยธินจูงง่ายๆเลยนะครับ
ม้ามันรู้นะครับว่าเรากลัวมันหรือเปล่า ถ้ากำลังใจเราเหนือกว่ามัน มันก็จะยอมพ่ายแพ้เรา แต่มีแค่ความกล้าอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องมีความเมตตากรุณาให้มันด้วย
คุณครูโยธินเล่าเรื่องที่คุณครูเนี่ยไปทำงานเป็นหน่วยรบสงครามให้ผมฟังหน่อยสิครับ
คุณอานนท์ อย่าเรียกผมว่าครูเลยครับ ผมไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นครูของใครได้หรอกครับ
แต่คุณพี่อติศักดิ์ต้องเห็นความสามารถของคุณ ถึงขอให้คุณมาเป็นครูของผม มันน่าจะเป็นอย่างนั้นไม่ใช่หรอครับ
คุณพี่ของคุณ ก็ยกย่องผมเกินฐานะ ถ้าคุณรู้ว่าอะไรเป็นอะไร คุณต้องไม่อยากเป็นลูกศิษย์ของผมแน่
เอาอย่างนั้นก็ได้ครับ ถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่ชอบให้ผมเรียกว่าครู ผมก็จะไม่เรียกครับ แต่ผมจะถือซะว่านะครับ ยังไงคุณก็จะเป็นครูของผม เป็นไปจนวันตายเลยครับ คุณพี่อลิสามาพอดีเลยครับ คุณพี่ครับ คุณโยธินเนี่ยกำลังจะเล่าเรื่องวีรบุรุษสงคราม คุณพี่อยู่ฟังกับผมนะครับ
ไม่ละจ้ะอานนท์ คนที่เขาเป็นวีรบุรุษจริงๆ เขาไม่พูดจาสรรเสริญตัวเองหรอก มีแต่พวกชอบโอ้อวดเท่านั้นแหละ ที่เขามักจะทำกัน
สวัสดีครับคุณหญิง เป็นไงครับคอกม้าของเราดูแปลกหูแปลกตาไปเลยใช่ไหมครับ คือคุณโยธินนี่ทำความสะอาดแล้วก็จัดใหม่หมดเลยนะครับ คุณโยธินนี่ทำงานเก่งจริง ๆ เลยนะครับ คุณหญิง
แล้วนี่อะไร ใครย้ายเจ้าสีนินมาไว้ที่คอกนี้ เจ้าสีนินมันต้องอยู่ใกล้แม่ของมันสิ ไม่อย่างนั้นคืนนี้มันอาละวาดทั้งคืนแน่ ใครสู่รู้ย้ายเจ้าสีนินโดยไม่บอกฉันก่อน
คุณโยธินเป็นคนย้ายครับคือว่า
นึกอยู่แล้วเชียวคิดว่าที่นี่เป็นบ้านของตัวเองหรือยังไงนึกอยากจะทำอะไรก็ทำ ฉันต้องไปสั่งสอนคนสู่รู้ซะหน่อยละ
คุณหญิงครับคุณหญิงคืออย่างนี้ครับคือเจ้าสีนินเนี่ยอาการมันซึมๆนะครับแล้วก็มีไข้ขึ้นขึ้นลงๆไม่น่าไว้วางใจคุณโยธินก็เลยแยกมาไว้ที่คอกนี้ครับโชคดีนะครับที่เมื่อเช้าคุณโยธินตรวจเจอไม่อย่างนั้นม้าทั้งคอกนี้ได้ป่วยกันหมดแน่เลยครับ
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
ขึ้นเลยครับ นั่นแหละฮะ ลองขี่เลยครับคุณอานนท์ ไปเลยครับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะอานนท์ นายโยธิน ตั้งใจจะลองดีกับฉันใช่ไหม ม้าในคอกมีต้องเป็นสิบสิบตัวทำไมจะต้องเอาเจ้าสีหมอกออกด้วย
ก็ผมเห็นว่าเจ้าสีหมอกเนี่ยมันเชื่องบังคับได้ไม่ยากเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดขี่ม้าอย่างคุณอานนท์
นี่นายกำลังดูถูกฉัน คิดว่าฉันขี่ได้แต่ม้าเชื่องๆเท่านั้นใช่ไหม ไม่มีใครเก่งกว่านายงั้นสิ
นี่ เรากำลังพูดถึงเรื่องม้าอยู่ไม่ใช่เหรอครับแล้วทำไมอยู่ๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องของคุณหญิงไปได้ ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับว่าเจ้าสีหมอกเนี่ยเป็นม้าประจำตำแหน่งของใคร คุณหญิงให้ความสำคัญกับตัวเองเกินไปหรือเปล่าครับ
นายโยธิน
งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวก็ได้ครับ
คุณอานนท์ขี่ตัวนี้ดีแล้วครับ
นายโยธิน เปลี่ยนมาให้อานนท์เดี๋ยวนี้
คุณเป็นห่วงเจ้าสีหมอก มากกว่าห่วงความปลอดภัยของคุณอานนท์งั้นเหรอครับ จริงสินะครับ สันตติวงศ์เนี่ย เป็นพวกชอบเอาตัวเองเป็นใหญ่ คนอื่นจะเป็นจะตายยังไงไม่สนใจ ขอให้ได้ในสิ่งที่ต้องการก็พอ
รู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองอยู่ที่นี่ในฐานะของอะไร นายไม่มีสิทธิ์มาพูดจากับฉันแบบนี้ หรือจะต้องให้ฉันเป็นคนทบทวน ว่าพวกอัศวรัตน์ทำอะไรชั่วช้าเอาไว้ นายถึงต้องมานั่งชดใช้กรรมอยู่ที่นี่
ผมไม่รบกวนคุณหญิงหรอกครับ ผมรู้ตัวครับ ว่าผมก็ไม่ต่างไปจากขี้ข้าของม่อนผาหลวงหรอก แต่ยังไง ด้วยความเป็นอัศวรัตน์ ผมแน่ใจครับ ว่าผมมีความเป็นคน มากกว่าคนที่นี่แน่
จะมากไปแล้วนะนายโยธิน
ถ้าคุณอานนท์เป็นอะไรไปคุณนั่นแหละที่เป็นคนฆ่าน้องตัวเอง
มีปัญหาอะไร